เรามาลองดูกันคุณผู้ชม 1 2 3 ได้ 19 ชิ้นคุณผู้ชม โอเคฮะคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเองแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเองเดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะฮะที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเอาชีวิตรอดภายในเกม Minecraft กันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองแต่ว่าวันนี้นะฮะมันมีความพิเศษอยู่ภายในคลิปนี้ฮะคุณผู้ชมมันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับหลังจากที่ผมเนี่ยได้ห่างหายกันไปอย่างยาวนานนะฮะซึ่งจริงแล้วผมก็ไม่ได้อยากหายไปไหนนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าผมไม่สบายนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้นะฮะผมเริ่มฟื้นตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราเลยกลับมาหาคุณผู้ชมทุกท่านกันนั่นเองนะฮะโอเคขั้นตอนแรกคุณผู้ชมเรามาเริ่มไปด้วยการตัดต้นไม้กันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมขอไปสักประมาณต้นหนึ่งแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเรามาลองดูดีกว่าว่าแถวนี้เนี่ยมีอะไรให้เราสามารถ survival กันได้บ้างนะฮะมีน้ำนะฮะคุณผู้ชมแถวนี้เหมือนกับว่าจะอยู่ใกล้กับภูเขาด้วยนะฮะด้านบนเหมือนกับว่าจะมีหิมะละมั้งฮะคุณผู้ชมโอ้โหโคตรแจ๋วเลยนะฮะนี่อะไรกันครับเนี่ยโอ้โห โคตร generate อย่างดีนะฮะทำไมเวลาเรา generate map ขึ้นมาใหม่นี่เราชอบเจอพื้นที่ที่แบบว่าดีมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งแถวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าค้นหามากๆเลยโอเคคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มปฏิบัติการนะฮะการลงไป survival ด้านล่างกันเลยดีกว่านะฮะเรามาทำการแปรรูปก่อนนะฮะคุณผู้ชมโอเคแล้วก็ทำการกดตาคาโตคาไปนะฮะเอาเป็น stick ไปด้วยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆดีรู้สึกว่าเมื่อกี้ผมน่าจะเห็นเหล็กหรือเปล่าวะคุณผู้ชมใช่ไหมผมว่าผมเห็นอยู่แวบๆนะฮะนั่นไงตรงนู้นก็มีคุณผู้ชมแถวนี้มีหรือเปล่าผมว่าเหมือนผมจะเห็นหลายจุดเลยนะฮะคุณผู้ชมสงสัยน่าจะเป็นนี่ไงคุณผู้ชมเราเจอตรงนี้นะฮะตรงนั้นก็มีด้วยคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมจะวางโต๊ะ craft ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการ craft ในส่วนของ pickaxe ไม้ก่อนละกันนะฮะว่าเป็นของที่ basic basic มากๆเลยนะครับโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการขุดหินตรงนี้สักก่อนหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมเอามาเริ่ม default ก่อนประมาณ3บล็อกนั่นเองแล้วก็จะทำการ craft ในส่วนเจ้าตัว pickaxe หินไปนะฮะ what pickaxe หินทำไมได้2อันวะคุณผู้ชม <laughs> ทำไมผมกลับมานี่ชอบมีอะไรแปลกๆนะฮะ2อันเลยเหรอคุณผู้ชมแล้วแบบมันอยู่ในช่องเดียวกันนะคุณผู้ชม <laughs> What the heck โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาทำการขุดในส่วนของเหล็กก่อนละกันนะฮะรู้สึกว่าพอเราเข้ามานะฮะเราก็เจออะไรที่มันแปลกแหวกแนวมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคตรงนี้ด้วยคุณผู้ชมอ๋อแจ๋ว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 แล้วก็ตรงนี้ก็มีนะฮะโอเคตรงนี้เราสามารถทำการขุดได้แล้วก็เอามาโอ้โห มาเป็นแอ่งในรูปแบบนี้ก็หวานหมูเราสิฮะคุณผู้ชมถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับเราทำการเก็บให้หมดทั้งเวิร์งเลยละกันนะฮะคุณผู้ชมและตอนนี้นะฮะเรามีหินทั้งหมด8ก้อนพอดีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำการ craft เตาเผาได้เลยนั่นเองนะฮะเดี๋ยวกันนะ <laughs> ทำไมมันได้มา3วะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเริ่ม craft เริ่มแปลกแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมโอเคเราจะทำการใส่ในส่วนของเหล็กเข้าไป10ก้อนนะฮะเราต้องการในส่วนของโค นะฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าด้านหลังเราน่าจะเจอ coal อยู่นะฮะนี่ไงคุณผู้ชมเราเจอ coal จริง ๆ ด้วยนะฮะเอ้ยแล้วเกิด coal นี่ถ้าเกิดสมมติว่าผมทำการ craft เป็นบล็อก coal นี่คุณผู้ชมคิดว่ามันจะทำการ infinity ขึ้นไปอีกไหมคุณผู้ชม <laughs> ถ้าเกิด craft ในรูปแบบนั้นแล้วมัน infinity ขึ้นไปอีกผมคิดว่าเป็นอะไรที่แจ๋วแล้วก็แปลกแหวกแนวมากๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเก็บ coal ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเฮ้ยได้มา10ว่ะคุณผู้ชมโอเค11ก้อน ถ้าเกิดเป็นบล็อก coal นี่คือเราต้อง craft เป็นยังไงนะครับครบแบบนี้ป่ะโอ้ เดี๋ยวเรามาลองดูกันคุณผู้ชม1 2 3โบะไปหนึ่งที <laughs> ได้มา4ก้อนคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะโอเค เราสามารถที่ทำการยัดเข้าไปในนี้นะฮะสักประมาณ2บล็อกก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะคุณผู้ชมว่าบล็อก coal เนี่ยมันมี coal เยอะมากๆเลยนั่นเอง ระหว่างนี้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลอง survey ดูว่าอ๋อมีเหล็กอยู่ด้านหน้านู้นคุณผู้ชม <laughs> ซึ่งผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่แปลกมากๆเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาทำการเก็บตรงนี้สักหน่อยนึงนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เจอในส่วนของเหล็กกันอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมด้านหน้าเราตรงนู้นถึงจะเจอ coal นั่นเองนะครับแต่ว่าระหว่างนี้นะเราก็ทำการเก็บเหล็กไปก่อนละกันนะฮะนี่เราเข้ามาเพื่อจะเป็นสาย mining ที่แท้ true มากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องเอาอะไรมากมายเลยนะฮะโอเค เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะขอขวานสักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าดูจากตรงแล้วเนี่ยตอนนี้ผมคิดว่าเราอยากได้ไม้เพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะครับอันนี้เอาไปเพิ่มสักบล็อกนึงละกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆนะฮะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ craft ขวานใช่ไหมโอเค เราจะทำการ craft ขวานนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดว่ามัน infinity ไหมเดี๋ยวเรามาลองดูกัน1 2 3โบะไป <laughs> ได้มา6ว่ะคุณผู้ชม <laughs> โอ้โหอะไรมันจะเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะฮะเอาสักประมาณ1ต้นละกันคุณผู้ชมแถวๆนี้นะฮะไม่ต้องไปไหนไกลมากมายนะครับแล้วก็เราแปรรูปไม้ตอนนี้ผมคิดว่าไม้เราน่าจะเยอะมากเลยเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> 57 ก้อนนะฮะอันนี้คือรวมของเก่าด้วยเนี่ยคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมุติเป็นของใหม่อย่างเดียวผมคิดว่ามันก็ยังได้เยอะอยู่ดีนะฮะเดี๋ยวเราลองเก็บตรงนี้เพิ่มนะฮะแล้วก็ทำการ craft เพิ่ม <laughs> 2กองกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนกับว่ามันค่อยๆทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะคุณผู้ชม แต่ผมคิดว่าเพียงแค่นี้นะไม้เราก็น่าจะมากเพียงพอแล้วนะฮะคุณผู้ชม ไหนดูซิคุณผู้ชมเราได้มาอะไรโอเคได้มา9นะฮะสิ่งต่อไปเลยคือเราต้องการ pickaxe นะฮะคุณผู้ชม <laughs> pickaxe 11 ชิ้นนะฮะ oh my god แต่ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดสมมุติว่าอันนึงพังไปใช่ไหมมันก็เหลือ 10 ชิ้นนะฮะทำให้มันประหยัดช่อง inventory เราไปมากๆเลยนั่นเอง แล้วเราก็อยากได้ในส่วนของดาบด้วยคุณผู้ชม <laughs> ดาบนี่น่าจะพุ่งไป 12 แน่ๆเลยคุณผู้ชมอ๋อ ใช่จริง ๆด้วยนะฮะ เท่ากับว่ามันจะค่อยๆทวีคูณเพิ่มขึ้นไปทีละ1ทีละ1อะไรประมาณนี้นั่นเองนะฮะ <laughs> What the fuck ไหนดูซิคุณผู้ชมว่าเราจะลงไป survival ในรูปแบบไหนได้บ้างนะฮะเราอยากได้ถังน้ำนะคุณผู้ชมเอาจริงแล้วนะฮะเพราะถ้าเกิดเราได้ถังน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะไปตักน้ำได้นั่นเองนะฮะรู้สึกว่าละแวกนี้น่าจะมีแอ่งน้ำอยู่หน่อยๆนะฮะใช่ไหมคุณผู้ชม รู้สึกว่าด้านนู้นน่าจะเป็นทะเลโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะใช้ไม้นะฮะให้มันเกิดประโยชน์ให้ดีที่สุดเลยฮะคุณผู้ชม เราจะทำการ adapt ข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะโอเคฮะคุณผู้ชม ไหนดูซิคุณผู้ชมว่าเราสามารถตักน้ำได้มากขนาดไหนนั่นอะไรครับน่ะโอ้โห มีปลาด้วยคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะไม่อยากรู้นะฮะคุณผู้ชมว่าแถวนี้จะมีปลาชุกชุมมากมายขนาดนี้คือปกติเนี่ยบางครั้งเราถึงจะอยู่ใกล้กับทะเลก็ตามนะฮะแต่ว่าเราอาจจะไม่เจอปลาก็เป็นไปได้นั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะหย่อนตนเองลงไปตรงนี้แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโน่ genius นะฮะโอเคเผาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ขวานใช่ไหมคุณผู้ชมโอเคเราต้องใช้ขวานนะฮะโอเคแล้วก็ใช้ pickaxe โคตรแจ๋วเลยว่ะคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะรีบลงมาแบบรวดเร็วนะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าด้านล่างนี้น่ะเราเจอแร่อะไรที่มันแปลกหรือเปล่าโอ้โห โคตรแจ๋วคุณผู้ชมเราเจอทางแยกแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ชมแต่ว่าเราเจอทางแยกในทางแยกอีกทีหนึ่ง <laughs> ซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมโอเคผมก็อยากลงไปข้างล่างนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเราไม่มีน้ำเลยอะถ้าเกิดสมมติเมื่อกี้ผมตักมา2ถังผมคิดว่ามันคงเป็นอะไรที่ lucky มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะฮะถ้างั้นเดี๋ยวเราขึ้นไปเก็บน้ำสักครู่หนึ่งฮะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้นะฮะเราเก็บน้ำมาเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะคุณผู้ชมแล้วผมก็เก็บมาทั้งหมด3ถังเลยนะฮะเพื่อใช้ภายในอนาคตด้วยเราไปลองดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าด้านล่างนู้นน่ะเราจะเจอแร่อะไรเพิ่มเติมกันบ้างแต่ว่าหลักๆที่ผมเห็นน่ะตอนนี้เราเจอในส่วนของทองแล้วนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะผมคิดว่าถ้าเกิดเราจะมาหา diamond ภายในคลิปนี้น่ะอาจจะไม่ไกลเกินเอื้อมแน่ๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวรอน้ำก่อนนะคุณผู้ชมโอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็นี่เน่นี่เน่เอาวะเอานี่เน่เอาวะเอานี่เน่นี่เน่นี่เน่ easy คุณผู้ชมโอ้โห มีตรงนู้นด้วยคุณผู้ชมเดี๋ยวเรา warp มาด้านนี้กันดีกว่านะฮะลืมไปเลยคุณผู้ชมว่าตอนนี้น่ะเรายังไม่มีในส่วนของชุดเกราะเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำการ craft ชุดเกราะก่อน <laughs> ชุดเกราะเราอะไรกันวะเนี่ยโอ้โห รู้สึกว่าเราได้ในส่วนของหมวกมาทั้งหมด14ชิ้นเลยนะฮะคุณผู้ชม <laughs> มันเป็นอะไรที่บอกว่าเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมโอ้ด้านนี้รู้สึกว่าจะมีลาวาว่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไปต่อผมคิดว่ามันอาจจะคะยั้นคะยอมากจนเกินไปนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นไปขุดด้านบนละกันคุณผู้ชมว่าด้านบนเนี่ยมันมีในส่วนของเหล็กด้วยนั่นเองนะครับโอเคอัดขึ้นมาบนนี้นะฮะรู้สึกว่าด้านบนจะมีทั้งหมด4ก้อนโอ้ไม่น่าจะ4ก้อนแล้วว่ะน่าจะเป็น6ก้อนนะฮะน่าจะเป็น8ก้อนเลยด้วยซ้ำเนี่ยนะคุณผู้ชมโคตรแจ๋วนะฮะเรามี8บล็อกในรูปแบบนี้เราก็สามารถทำการ craft ในส่วนของเกาะได้ถูกต้องไหมฮะคุณผู้ชมนี่ทำการยัดโคไปเหมือนเดิมเลยฮะคุณผู้ชมด้านนู้นเหมือนกับว่าจะมี monster ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำการเก็บในส่วนของทองก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมไหนๆเราลงมาเราเจอทองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะเก็บมันไว้ละกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรามีเตาเผาเยอะมากนะฮะเยอะของเยอะมากๆเลยฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่มีปัญหาสำหรับเรานะฮะที่เราจะทำการ craft อะไรเพิ่มเติม ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะทำการ craft ในส่วนของโล่สักหน่อยหนึ่งละกันนะฮะคุณผู้ชมเผื่อเราจะไปสู้กับ monster <laughs> โล่ก็เยอะเกินนะฮะได้มาตั้ง15ชิ้นเนี่ยคุณผู้ชม แล้วเราจะทำอะไรอีกนะอ๋อเราจะทำการเผาเพิ่มใช่ไหมโอเคเราทำการยัดเข้าไปเลยฮะคุณผู้ชมนี่แค่นี้เองนะฮะ genius ด้านนู้นรู้สึกว่าจะมี skeleton นะฮะแต่ว่าเราจะเข้าไปหามันยังไงดีกว่าคุณผู้ชมถ้าเกิด oh shit oh my god oh my god โอ้โห เกือบไปแล้วคุณผู้ชม ด้านบนก็มี monster คุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูจากทรงแล้วคือเราต้องขอชุดเกราะแบบรัวๆเลยฮะคุณผู้ชมเพราะดูจากทรงแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเราเข้าไปสู้ในรูปแบบนี้ผมอาจจะตายเลยก็เป็นไปได้นะฮะเราขอเกราะสักหน่อยนึงแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม เอ้ย monster มานี่เน่นี่เน่เอาวะเอาวะเอาวะนี่เน่นี่เน่นี่เน่โอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้นะฮะเราได้เกราะมาเยอะ ได้เกราะมาเยอะเกินนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการสร้างในส่วนของกล่อง chest ก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมนี่เอามาสัก2กล่องโอ้โห มันไม่ใช่2กล่องธรรมดาว่ะคุณผู้ชมมันได้มาทั้งหมด18กล่องเลยทีเดียวนะฮะซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวกันนะอันนี้ผมจะวางยังไงดีวะคุณผู้ชมโอเค วางไว้แบบนี้ละกันนะฮะด้วยความที่ว่าของมันเยอะมากจนเกินไปนะฮะคุณผู้ชมทำให้อาจจะมีปัญหาภายในอนาคตก็เป็นไปได้นะฮะเพราะฉะนั้นนะผมจะทำการดึงของที่มันจำเป็นสำหรับเราไปละกันนะฮะไหนดูซินี่นี่นี่มันอยู่นี่ว่ะคุณผู้ชมมันอยู่นี่อยู่เดี๋ยวกันนะ adapt มาแล้วก็นี่เน่นี่เน่เอาวะนี่เน่โอ้โหระยะประชันชิดโอเคฮะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราขึ้นไปอุดน้ำด้านบนได้ผมคิดว่ามันคงเป็นที่ lucky มากๆเลยนะฮะโอเค อุดน้ำได้เรียบร้อย <laughs> คุณผู้ชมดูมาดิฮะมันไหลมาอย่างกับเป็นไอ้นี่เลยคุณผู้ชมสวนสนุกกันเลยทีเดียวนะฮะ มาเป็นคู่เลยก็ได้นะฮะหรือจะมาเป็นขี้เลยก็นี่เน่นี่เน่เอ้ยเรามีโล่เรามีโล่นี่เน่นี่เน่ <laughs> รู้สึกว่าโล่นี่มันจะป้องกันอะไรนะคุณผู้ชมธนูป่ะแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีธนูนะฮะเอาวะโอ้โหด้านหลังก็มาโอ้โหโอ้โหมันอยู่กันเป็นอาณานิคมคุณผู้ชมนี่เน่นี่เน่ no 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 โอ้เอาวะนี่เน่โอเคนี่เน่ขึ้นมาขึ้นมาเลยเพื่อนขึ้นโอ้ no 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 โอ้โห มันระเบิดต่อหน้าต่อตาเราคุณผู้ชม <laughs> และตอนนี้ดูเหมือนกับว่า monster จะเยอะมากๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมนี่เน่ลงมาลงมาขึ้นมาก็ลงได้นะไอ้หนูนี่เน่นี่เน่ดูเหมือนกับว่าตรงนี้น่ะน้ำมันจะค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมทำให้ monster พวกนี้น่ะเวลามันโดนไฟเผาปุ๊บนะฮะมันก็ไม่ตายนั่นเองคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้น่ะมันโดนน้ำหลอบหลอมด้วยนั่นเองนะฮะขึ้นมาเลยเพื่อนขึ้นมาเลยนี่เน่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 เอาว่ะคุณผู้ชมโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my goodness ถ้าเกิดเราขึ้นไปด้านบนนี้คุณผู้ชมคิดว่าเราจะได้แอปเปิลทองไหมฮะดีไม่ดีเราอาจจะได้แอปเปิลทองก็ได้เพราะตอนนี้เรามีทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็สามารถทำการเอาแอปเปิลทองเนี่ยนะฮะมาทำการ craft ได้เลยนั่นเองนะฮะด้านบนนี้เหมือนกับว่าไม่ได้เกิดขึ้นเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าด้านล่างนั้นถือว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองขึ้นมาดูด้านบนกันดีกว่านะฮะว่าเราจะได้แอปเปิลทองหรือเปล่านั่นเองนะฮะไหนดูซิคุณผู้ชมมีแอปเปิลตกไหมฮัลโหลไม่น่าจะมีว่ะคุณผู้ชมโอเคถ้าเกิดไม่มีก็ไม่เป็นไรนะฮะด้วยความที่ว่าแถวนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าจะไม่มีพวกสัตว์อะไรเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราหาแอปเปิลเนี่ยมันน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดภายในวันนี้แล้วนั่นเองนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมทำการตัดต้นไม้ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมโอเค ดูซิว่ามันจะมีแอปเปิลตกให้เราสักบล็อกหนึ่งก็ยังดีนะฮะเดี๋ยวกันนะโอเคด้านบนนี้ด้วยคุณผู้ชมเอาไปเลยเยอะๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโอเคดูซิไม่มีเลยเหรอ <laughs> ทำไมได้แต่พวกเมล็ดพันธุ์เท่านั้นวะคุณผู้ชมแล้วก็ได้ stick นะฮะโอเค
5 minutes later.
ซึ่งตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับว่าเราจะเจอแอปเปิลเยอะมากๆเลยนะฮะจริงๆมันก็ไม่เยอะหรอกฮะคุณผู้ชม <laughs> เราเจอทั้งหมด2ชิ้นนะฮะคุณผู้ชมโอ้ เจอเป็น 4 ชิ้นฮะคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะฮะด้วยความที่ว่าเราสามารถทำการ craft ของนะฮะในรูปแบบของ multi ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันคุณผู้ชมว่ามันจะเจ๋งแจ๋วมากขนาดไหนนะฮะโต๊ะ craft ไปก่อนแล้วกัน <laughs> โต๊ะ craft ก็ 18 ชิ้นคุณผู้ชม ทำการวางตรงกลางไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็ทำการล้อมรอบไปอ๋อ เรามาลองดูกันคุณผู้ชม1 2 3 <laughs> ได้ 19 ชิ้นคุณผู้ชม โอ้ my god <laughs> ผมบอกได้คำเดียวเลยผมว่าแม่งโคตร full system นะฮะ ไม่มีใคร full เท่าเราแล้วฮะคุณผู้ชมภายในวันนี้มาตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมพร้อมที่จะ PVP มากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลองดูกันดีกว่านะว่าไอ้พวก monster ที่มันลอยอยู่ข้างล่างเนี่ยมันจะเจ๋งแจ๋วมากขนาดไหนนะฮะคุณผู้ชมโอเค อันนี้เราทำการวางไว้นะฮะถึงมันจะเพิ่มเลือดนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำการเพิ่มในส่วนของอาหารให้เราสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆ adapt ลงมานะฮะโอ้เดี๋ยว skeleton มันเห็นเราแล้วว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเรามาลงเอาของเฉยๆนะเพื่อนโอ้โหโอ้โหเอาเรื่องว่ะคุณผู้ชมโอเคได้มา1ชิ้นเท่านั้นโอ้โหสองตัวแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมโอเคโอเคปั๊มก่อนคุณผู้ชมปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อนมาเลยเพื่อนมาเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่งงงงงนี่แน่นี่แน่ตายไปหนึ่งยังคุณผู้ชมไกลละไกลละไกลละนี่แน่ไกลละไกลละคุณผู้ชมโอเคตายไปหนึ่ง EA นี่แน่นี่แน่บวกบวกครับผมบวกครับผมโอเคฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราจะเจอ Enderman ด้วย <laughs> ทำไมมันเจอเยอะแบบนี้วะเนี่ยคุณผู้ชม ด้านล่างนี้ดูเหมือนกับว่าเราจะไม่มีของอะไรเพิ่มเติมแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วผมคิดว่าเรารีบย้ายกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยผมคิดว่าเราอาจจะไม่รอดก็เป็นไปได้นะครับโอเคฮะคุณผู้ชมแล้วภายในวันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคร่าวๆประมาณนี้นั่นเองเพราะฉะนั้นนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพทย์ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย